สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมที่ดินสวยๆกันนะคะ มีขนาดพื้นที่ 2 ไร่ค่ะ อยู่ที่ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัด NakhonRatchasima ค่ะ มีขนาดหน้ากว้าง 30 เมตร ลึก 111 เมตรค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ยังปลูกต้นยางนาและต้นพะยูงไว้ด้วยค่ะ และยังมีขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้ด้วยอีกหนึ่งบ่อนะคะ ทำเลดีมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ระหว่างบ้านดอนกอกและบ้านกุดขมิ้นค่ะ เหมาะกับการทำที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านสวน รีสอร์ท หรือการเกษตรก็ได้ค่ะ หน้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่สีม่วงค่ะ คือที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและคลังสินค้านะคะ ภายในที่ดินนะคะ ถมเรียบร้อยแล้วค่ะ สูงจากถนนประมาณ 1 เมตรนะคะ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ระหว่างบ้านดอนกอกและบ้านกุดขมิ้นค่ะ หน้าที่ดินติดถนนคอนกรีตกว้าง 6 เมตรนะคะ การเดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางค่ะ เข้าจากถนนมิตรภาพก็ได้นะคะ หรือจากถนนโชคชัยเดชอุดมก็ได้ค่ะสำหรับราคาขายจะอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักหาเราตามเบอร์ในคลิปได้เลยค่ะ